เมาโซจูหรือเปล่า
เมื่อวานนะครับเจอน้องใส่เกงเหมือนอาจุงมาเกาหลีที่แบบเปิดร้านแล้วก็มีกระโจมน้อยๆฮะแล้วก็ยืนตักแล้วก็
แล้วลงรองเท้านะวันนี้ดูดีนะ
เออ วันนี้ใส่เกงขากระดิ่งนะครับ เออทาปากทาอะไร เมื่อวานหัวนี่ฟู แล้วเดิน เหมือนเพิ่งตื่นนอน เออใครแน่หน่อยเว้ยห้อง
วันนี้ดูดีเนี่ยทำไมเหมือนรู้ว่าเฮียเฮียเรียกไปประชุมยังไงไม่รู้
เฮ้ยอามเอารองเท้าลูกมาใส่ป่าวะ
ใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
นะ สมัยรองเท้าแลบแป๊บเลย รู้จักตะไหม
เอา
ฮะไอ้รองเท้าแลบแป๊บเกิดทันหรอ ไหนเปิดเปิดดูเกือบดิ
ไม่ อันนี้เป็นเชือกค่ะ
อ๋อเป็นเชือกนะโอ้โห นึกว่าใส่สมัยตอนเรียนพาณิชย์ปีหนึ่ง
เมื่อวานนี้เป็นใส่แบบว่าการแต่งตัววันนี้ดูดีนะดูดีขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเลย
ดูดีขึ้น ดูเจ้าสาวของเรา
ถ้าเกิดว่าหนูใช้ เอ ไอ เยอะเดี๋ยว
ด้านหลังเกต